ครับผมวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีผสมอาหารที่ว่าผมบอกว่าโรยในก้อนเนี่ยครับ ลำผมใส่มา เนี่ยประมาณเกือบครึ่งถังน่าจะ 2-3 โลเนี่ยนะครับผมไม่ได้ตวง ก็เกือบครึ่งถัง ผมก็จะมาเอา ตัวนี้เป็นแร่อาหารเห็ด แร่อาหารเห็ด ผมก็จะใส่ไปประมาณ1 โล ผมก็กะเอาครับ อันนี้ก็ประมาณ 4-5 ขีด แร่อาหารเห็ดแต่ผมใช้ตาบิ๊กใครมีตาอะไรก็ใช้ ผมใช้ไปประมาณนี้ แล้วก็มีดีคือ อันนี้จะเป็นแป้ง ข้าว ประมาณนี้ คิดว่าได้โล ประมาณนี้แป้ง จะเป็นดีเกลือ ดีเกลือผมจะแข็ง 1 กำมือเล็กๆ ยังไม่ได้ทุบ2 กำมือ มันน้อย มองเหมือนหยิบหลายมองเหมือนหยิบเยอะ ผมจะใส่แค่ประมาณ 2-3 ขีด 2 ขีด มันหยิบได้ทีละหน่อยมันเป็นแข็งข้างล่างเดี๋ยวค่อยทุบ ประมาณนี้ แล้วก็จะมาเอาปูนขาว ใส่อีกนิดหน่อยเพราะตอนล้างเราก็ล้างไปแล้ว ใส่แค่นี้อันนี้มันเป็นปูนขาวโดโลไมต์ หน่อยหนึ่ง ประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโลดีแล้วก็จะเป็นน้ำตาล เนี่ยครับน้ำตาล1 โล ครับผม ก็มีแค่นี้เดี๋ยวก็เคล้าให้เข้ากัน เคล้าน้ำตาลกับพวกลำแป้งลำอาหารเห็ดอะไรให้เข้ากันแล้วก็ เอาไปโรยตอนทำก้อนผมเคยลงวิธีทำก้อนให้ดูแล้ว ตอนโรยอาหารตอนอะไรครับลองตามติดตามดู ครับผม วันนี้ก็มาบอกแค่นี้ก็ ขอบอกว่าสวัสดีครับ